เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ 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 นี่ตัวที่สอง เฮ้ย สวัสดีครับ หมอบทำไมเอ้ยเอ้ยโอ้โหอืม เกือบ ตรงนี้ขึ้นเอ้ยขึ้นได้วะ หวัดดีจ้า <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยอีกคน ออกก่อน เฮ้ยโอ้โหตกเฮ้ยไม่เป็นไร นี่ลงมาเจอคนพอดี เฮ้ย อืมเรียบร้อยเฮ้ย ปีไฟรอเลยอืม ตัน ไม่โดน ไปเพื่อนเราไปด้วยเราไปด้วยเราไปด้วย รวมกันเราอยู่เอ้ยโอ้โห แต่นี่เราตายคู่ว่ะ <laughs> มีไหม ฟรีคิวสองคน อุ้ย อืมโดน stun grenade ไม่ใช่ปัญหา เราเอาต่อเลย นี่เป็นไงล่ะ ปืนนี้ผมแนะนำเลยนะมันเป็นปืนที่ดีมากเลยปืนหนึ่ง อุ้ย triple kill เลยเหรอ นี่ไอ้ยอุ้ยอุ้ยโหหลบก่อน รอยันบ้านเขาเลยครับ นี่มาเด เดี๋ยวเปิด scoreboard ดูดิโอ้ยสิบสี่สามได้อยู่ แต่มันยังไม่สุดอุ้ยหลบ กระสุนผมร่อยหรอแล้วว่ะ มานี่ ไม่ต้องเล่นเอ้ย มานี่ไม่ต้องเล่น เติมกระสุนนี่ไม่ต้องเล่นหลอยจากด้านหลัง ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องกรีดพี่ไม่จี๊ดขนาดนั้น เล่นอะไรวะ มาเราจะชาร์จคนนี้อุ้ย หลังมาปะไม่ หายหายไปไหนอ่ะ เขาหาย ฝั่งเขาหายไปเอ้ยเจอแล้ว มา อุ้ยปืนนี้มันแบบ มันของมันดีจริงอ่ะทุกคน มานี่ ปีนออกนี้ แล้ว ซูมใกล้แบบหล่อๆเอ้ย รอดว่ะ ปืนนี้แม่งสุดยอดว่ะหลอยหนีวอลแบงไปดิโอ้ยโอ้ยผมโดนลุมไม่ทัน โอ้กี่คิวไว้เนี่ย อืม อืม มีใครไหมในนี้ ข้างนอกมีหนึ่งตัว ไม่เจอ เฮ้ย เจอแล้วบนหลังคา กลับไปหนึ่ง ข้างบนมันน่าจะมีตัวส้มอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆโผล่นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่ ยินดีด้วยครับ คุณคือผู้โชคดี อุ้ย นี่โดนไป เฮ้ย สวัสดีครับ ทำอะไรอะทำอะไรวัยรุ่นอืมแล้วก็ปิ้นโอ้จบเกมพอดีครับ เฮ้ย มาทำอะไร อืม มีไหมเฮ้ย มี โอ้โห มันเล่นโดดลงมา อืม นึกว่าพระเอกหนังบูแล้วไงวะ โอ้โห เต็มเลยครับตรงนี้ น่าจะเป็นที่สปอนเขามั้ง โอ้โห เต็มเลย มาดิอุ๊ย เราท้อไปก่อน โอ้โห โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โห มันไล่ที่เหมือนกัน ไป ยิงอย่างนี้เลย ยัดเข้าไป เออ เฮ้ย นี่วิ่งตัดหน้าปืนไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ฮันแน่ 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 เฮ้ย หวัดดีเพื่อน โอ้โห มันรออยู่หลังเราอีกสามอ่ะ เยอะไปไหนเนี่ย ไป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  สกัดไว้ก่อน อุ้ย บาติดต้นไม้ เฮ้ยโหเต็มเลย สวัสดีครับ อุ้ยระเบิดระเบิด อืมโอ้โห เข้าไปไม่น่ารอด ดักลองนี้แล้ว โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนสุดไปเปล่า โอ้โห ฝั่งเขาอยู่เต็มเลย เฮ้ย ไปดักรอที่เดิมดีไหม เฮ้ยแต่ อัดเข้าไป อัดเข้าไป อุ้ย อืม เอ้ย โอ้โห หยิบผิดปืน แป๊บนึง อย่าเพิ่งมานะ ต้นไม้ติดไฟ อุ้ย เฮ้ย โห หนึ่งนาย อุ้ย โห thank you เพื่อน เฮ้ย อันแน่ อันแน่ ไม่มี ขึ้นนะ อึ๊บ นี่ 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 ตัวที่สอง <laughs> โดนไป เสียใจด้วย อืม เอ้ย หลบก่อน หลบก่อน โอ้โหเขาเต็มเลยวะไป ปาระเบิดทักทายแฟนครับ โอ้โห วะ อะไรอะ คือมีน้องหมาตามเข้ามาแงบอืมเข้าใจแล้ว เฮ้ย นี่หนึ่งตัว นี่สองตัวโอ้โหแรงอัพ นี่ส่วนที่สาม โอ้โหเธอใหม่ ยางสดกันเลยทีเดียว ว้าว อุ้ยขอโทษลูกพี่โอ้ยังได้อยู่แกทันนี่ นี่แน่ ได้อยู่ครับผม นี่มาไหนแล้วเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ เอ้ยโอ้โห reload พอดี เอ้ยลูกซองด่านนี้ work วะ โคตรมัน โอเคครับผมถอดสมองเล่น ไม่เจอใคร หายไปไหนหมดอ่ะ นี่แน่ยัดหน้าเลย นี่แน่ เอาเธอไหมไปหนู นี่แน่ติดอะไรครับ นี่แน่อีกตัวหนึ่ง โอ้โหเวลสิบเลยเหรอเวลขึ้นเร็วจังวะ ไอ้ลูกสองเนี่ยมันนะเนี่ย นี่แน่ไม่ต้องเห็นคน ยัดไป โอ้โหใจเย็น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 ใจโอ้โห นี่ไงทุกคนเอ้ยโอ้โหได้เฉย ยังไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหเอาเข้าไปอ่าอ่าแฟตอ่ะเออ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  ไปมาแล้วหูกู เออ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  โอ้ย โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยวันนี้เราไม่ลุกเราลุกแอบพ้นนี่อืม โอ้ยลูกสองแม่งมันดีเว้ย ไม่ได้ตั้งใจกะจะมาเล่นเลยนี่แน่ไม่ต้องเห็น นี่แน่ไม่ต้องเห็น ในระหว่างนี้รีโหลดกัน โอ้โหมันอยู่มันอยู่